สนับสนุนรายการโดย งานอาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสี่ หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนแล้วนะคะเช้านี้ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันเบนซินลงมา สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ และอยากจะบอกข่าวดีกับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ค่ะจะมีทางเลือกมากขึ้นนะคะในการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะซึ่งทางวันนี้นะคะกลุ่มปตทนะคะก็จะแถลงข่าวใหญ่จับมือกับทางกลุ่มทุนไต้หวันนะคะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข่าวนี้มาบอกกันนะคะว่าจะมีอะไรที่พิเศษบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือว่าจะช่วยให้เป็นทางเลือกนะคะของคนที่ต้องการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ พรุ่งนี้มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะแต่ตอนนี้พาไปดูโครงการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตกันก่อนค่ะสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนำโดยคุณกฤษดาอุตโมทนายกสมาคมพร้อมด้วยคุณชัยวุฒิหลักเมืองผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนกฟผ.และอาจารย์สมมาตรทองคำคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะแถลงข่าวโครงการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตครั้งที่สามและพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะทางวิชาการเพื่อการผลิตและพัฒนาสมรรถนะกำลังคนด้านยานยนต์ไฟฟ้าและพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ การลงนามในครั้งนี้นะคะก็เพื่อร่วมมือกันในการร่างหลักสูตรวิศวกรรมวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตที่ตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและเพื่อร่วมมือกันในการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าคนใช้มอเตอร์ไซค์ก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนั่นเองนะคะเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองค่ะอันนะอันนี้คือภาควิชาการเขาจับมือกันนะคะในแง่ของภาคธุรกิจเองเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างคึกคักทีเดียวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเรื่องนี้กันต่อเนื่องด้วยกับกลุ่มปตทนะคะ พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของแบตเตอรี่บ้างค่ะท่านผู้ชมคะแบตเตอรี่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า บี อี เอส เอส นะคะตลาดรถยนต์ในไฟฟ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยต้องบอกว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะก็เป็นแรงดึงดูดให้ผู้ผลิตแบตเตอรี่จากประเทศจีน สนใจเข้ามาลงทุนผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะคะคาดว่าจะมีเงินลงทุนกว่า สามหมื่น ล้านบาทจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนในปีนี้ค่ะโดยเลขาธิการ บี โอ ไอ นะคะบอกว่าจากการนำคณะเดินทางไปพบกับผู้บริหารของบริษัทแบตเตอรี่ชั้นนำของโลกที่ประเทศจีน เจ็ด รายนะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะเลขาธิการ บี โอ ไอ เชื่อว่าภายใน สอง ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีความจะมีโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เกิดขึ้นซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยเติมเต็ม supply chain และทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในไทยมีฐานที่มั่นคงในระยะยาวค่ะประเทศไทยก็มีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเรื่องของเอ่อเซลล์แบตเตอรี่นะคะแล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานนะคะอย่างเช่นมีสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ลงทุนที่สำคัญต่อการตัดสินใจอย่างเช่น หนึ่ง ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สอง ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรและวัตถุดิบและ สาม เงินสนับสนุนจากกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะ นั่นคือจูงใจให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนเรื่องของแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะคะซึ่งเลขาธิการ บี โอ ไอ ก็มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆในประเทศไทยมูลค่าการลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านน่าจะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเองค่ะ แต่ที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เดี๋ยวพาไปที่โรงงานแห่งหนึ่งท่านผู้ชมคะเป็นโรงงานประกอบแผงโซลาร์เซลล์ที่สำคัญคือว่าแทบจะไม่ใช้คนในการทำงานเลยนะคะเขาเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการไปแล้วไปดูกันค่ะ พามาดูการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ automation ทั้งระบบเลยนะคะใช้หุ่นยนต์ในการผลิตทั้งโรงงานค่ะใช้คนเพียงแค่เจ็ดคนต่อกะค่ะนี่ค่ะจากแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะจากแผ่นเซลล์เล็กๆแบบนี้นะคะมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์ด้วยนวัตกรรมจากฟินแลนด์ ท่านผู้ชมค่ะดิฉันกำลังดูหุ่นยนต์เขากำลังผลิตแผงโซลาร์เซลล์อยู่ค่ะดิฉันอยู่ที่บริษัทซาโลเทคประเทศไทยจำกัดผลิตแผงโซลาร์เซลล์คุณภาพสูงผลิตโดยเครื่องจักรระบบอัตโนมัติขนาดวัตต์ที่ตอนนี้ผลิตได้นะคะก็คือห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์ค่ะกำลังการผลิตที่โรงงานแห่งนี้นะคะณปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งร้อยเมกะวัตต์ต่อปีค่ะ บริษัท พี เอ เอ็น คอม จำกัดซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถือหุ้นในซาโลเทค ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะบริษัทซาโลเทคไทยแลนด์จำกัดเป็นบริษัทร่วมทุนไทยฟินแลนด์ดำเนินธุรกิจประกอบแผงโซลาร์เซลล์โดยใช้ระบบการผลิตแบบอัตโนมัติจากประเทศฟินแลนด์ถือหุ้นโดยบริษัท พี เอ Encom International จำกัดร่วมกับบริษัท Solar Finland Investment จำกัดและบริษัท Finnish Fund for Industrial Cooperation จำกัดคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณพยมสลิดนะคะที่มาของการเข้าไป ลงทุนถือหุ้นในซาโลเทคนี่คืออะไรคะ
เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศฟินแลนด์นะครับ พี เอ็น คอม เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับเข้าไปร่วมกับทางบริษัทโซล่าฟินแลนด์แล้วก็ฟินแลนด์อินดัสทรีลงทุนในโรงงานประกอบแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งล้ำสมัยมากๆครับ
ความพิเศษของแผงโซลาร์เซลล์จากฟินแลนด์นี่เป็นยังไง
ที่นี่ครับจะนำเข้าส่วนประกอบเราคัดเลือกส่วนประกอบแต่ละส่วนคงทนแข็งแรงแล้วก็ประสิทธิภาพสูงทำให้เราได้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีความทนทานแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกว่าปกติครับปกติประสิทธิภาพในการนำแสงมาผลิตพลังงานไฟฟ้าก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
เจ้าตัวแผงแต่ละแผงนี่วัตต์เท่าไหร่คะ
แผงเราเนี่ยอยู่จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบถึงห้าร้อยหกสิบ วัตต์ก็จะสูงกว่าแผงโดยเฉลี่ยทั่วๆไปเราคัดเลือกวัสดุอย่างดีนะครับแล้วก็ประกอบด้วย fully automate ทำให้ไอตัว human error เนี่ยน้อยลง
อายุการใช้งานของแผงซาโลเทคล่ะคะ
ของแผงโซลาร์เทคอายุงานประมาณ ยี่สิบห้า ปี
กำลังการผลิตที่โรงงานแห่งนี้ปีหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
เรามีกำลังผลิตประมาณ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ต่อปีครับก็ประมาณ สองแสน กว่าแผ่น
พี เอ เอ็น คอม เนี่ยก็รับติดตั้ง solar rooftop อยู่แล้วนะคะทำ เอสโก้ ให้กับหน่วยราชการต่างๆอยู่แล้วช่องทางในการกระจายเจ้าแผงของซาโลเทคเนี่ยจะไปในช่องทางไหนบ้างคะ
เอ็นคอมเรารับไปจัดจำหน่ายอยู่แล้วนะครับประกอบที่นี่ครับเชื่อถือได้คุณภาพของเราเนี่ยจะสูงกว่าตัว human error จากจากคนก็จะน้อยลงครับ
คุณเอซ่าอาริวากรรมการผู้จัดการ Solar Finland Investment ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน ซาโลเทคไทยแลนด์มองว่าประเทศไทยมีช่องว่างทางการตลาดแผงคุณภาพสูงและเชื่อว่าแผงคุณภาพสูงฟินแลนด์ตอบโจทย์นี้ได้
Our target is that the local market. So we think that Thailand needs good quality made in Thailand panels, and uh, every citizen should understand that it's made in Thailand also gives work to Thailand. And that's why we want to use Thailand raw material, so those suppliers can hire more employees. Taxes stay in Thailand, so target is in Thailand. So, and target is the neighbor countries, Malaysia, Cambodia, Laos, India, of course.
ท่านผู้ชมคะจากแผ่นเซลล์แผ่นเล็กๆที่ให้ดูไปนะคะด้วยระบบผลิต automation ตลอดทั้งรายการผลิตนะคะนี้ค่ะมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ห้า ร้อยสี่สิบห้า วัตต์ ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ นะคะ สูง สองเมตรสามสิบ ค่ะ ซึ่งโรงงานนี้นะคะก็จะช่วยให้ประเทศไทยลดการพึ่งพาการนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์สำเร็จรูปจากต่างประเทศ และพร้อมส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ Made in Thailand ด้วยเทคโนโลยีฟินแลนด์ไปยังต่างประเทศค่ะ คุณวิเวชาวิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศการค้าและการพัฒนาประเทศฟินแลนด์ เป็นประธานในพิธีเปิดโรงงาน บริษัทซาโลเทคไทยแลนด์จำกัดที่จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นการเปิดอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
I'm really excited now we have a possibility to buy made in Thailand solar panels manufactured here in Rayong area. Uh, this company uh, is a Finnish leader in a, in a production of high quality solar panels. So it's an excellent uh, opening of a new factory, and uh, I'm looking forward for the, for the sales and the cooperation in the clean technologies with Finland and Thailand.
คุณจูริมาวิเอโซ ทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ร่วมยินดีและมองเห็นศักยภาพความต้องการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยยังเติบโตสูง
I think uh, this is an important example of, of uh, very good friendship between uh, Finland and Thailand, uh, and bringing the best of both worlds uh, into this project here, uh, Salotech Thailand. Uh, we have investor from Thailand, we investor from Finland, and technology from Finland transferred here. That's an excellent example of, of our cooperation uh, uh, for the future, uh, future work as well. So uh, I'm very happy, happy to uh, witness this now uh, today here in this fact- new factory here.
ค่ะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยนะคะ แล้วในโรงงานเนี่ยเป็น เอ ไอ นะคะ ในแต่ละกะมีคนงานเพียงแค่ เจ็ด คนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ มาดูเรื่องของไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบกันบ้างค่ะ ไปดูการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบกันนะคะ โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะ ก็บอกว่าจากการที่กระทรวงมหาดไทยเปิดรับลงทะเบียนให้ประชาชนนั้นเข้ามาลงทะเบียนนะคะ แก้หนี้นอกระบบไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ล่าสุดนี้มีจำนวนลูกหนี้นะคะ ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะคะ ทั้งสิ้นแล้ว ห้าหมื่นแปดร้อยสิบสี่ รายนะคะ สามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหก ราย มูลหนี้ลดไปนะคะ หนึ่งพันแปดสิบสาม ล้านบาททีเดียวค่ะ มีกรณีที่เจ้าหนี้ลูกหนี้มีความประสงค์ให้เจ้าหน้าที่ส่งเรื่องต่อไปยังพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่แล้ว ทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบห้า คดีค่ะ จังหวัดที่สามารถไกล่เกลี่ยนะคะ ได้มากที่สุดอันดับแรกคือนครราชสีมา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย จังหวัดนครศรีธรรมราชตามมานะคะ ตามด้วยสงขลาศรีสะเกษและนครสวรรค์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงพุธนะคะ สิบโมงเช้าเวลานี้กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ วันนี้สวัสดีค่ะ